สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ยายเล่สิพาต้มยำปลาพี่น้อง ต้มยำปลาดุกหน้าใส่เห็ดเนาะค่ะ เอามะขามลงพี่น้อง ขามดิบ ใบมะกรูด ข่าตะไคร้เนาะค่ะ ข่าตะไคร้ลง ปิดไฟมันเดือด จังใส่เห็ดเนาะค่ะ หม้อเดือดเอาปลาลงพี่น้อง ปิดฝาเลยอย่าคนมันสิคาว บ่ได้ออกตลาดพี่น้องมันมีของกินในตู้เย็นโควิดยายย่านยายบ่ไปตลาดเลยตอนนี้ มีหยังในตู้เย็นก็ออกมาเฮ็ดกิน ปิดฝาพี่น้องให้มันเดือด ยายสิบ่คนเลย ปลานี่มันสิคาวถ้าเฮาคน รอให้มันสุกมันอันนั้นเฮาจังเปิดปรุงเทื่อเดียวนะคะ พี่น้องเอาหอมใส่บัดนี้ ต้มยำ ต้มยำปลาดุกใส่เห็ด ใส่ต้นหอมพี่น้อง คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายเรพาเฮ็ดพากินเด้อค่ะ ไปกินต้มปลานำยายเด้อค่ะสวัสดีค่ะ